ข่ายนะคะก็ช่วยกันคืองบประมาณที่เราในเรื่องของคุณธรรมความดีนะคะท่านคะเราก็ได้กันคนละเล็กคนละน้อย
ครับ
เราก็พูดกันตามความเป็นจริงเนี่ยนะคะแต่เราก็คิดว่าเงินก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งแต่ความร่วมมือเป็นความสำคัญมากกว่า
ครับ ครับ
ก็เกิดกระบวนการร่วมมือกันเนี่ยค่ะท่านแล้วก็เราก็มีการพาไปศึกษาดูงาน
อืม ครับ
นะคะมีการพาไปดูงานร่วมกันในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้รับรางวัล
อืม
จากปปช.มาแล้วนะคะเราก็คุยกันกับทางปปช.ผู้ใหญ่ของปปช.เนี่ยท่านก็ให้ความสำคัญเรื่องพวกนี้ก็คุยกับผู้ใหญ่ของ
ครับ อืม อืม
ผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะศูนย์คุณธรรมในฐานะเป็นเลขาทางวิชาการก็แล้วกันนะคะก็เสนอกระบวนการเสนอองค์ความรู้ที่เรามีในกระบวนการพัฒนาเนี่ยค่ะท่าน ก็ได้ใช้องค์ความรู้ที่เรามีอยู่ก็เกิดความเป็นเพื่อนกันนะคะท่าน
ครับ
ระหว่างสุราษฎร์กับ เชียงใหม่นะคะกับลำพูนกับภูเก็ตก็เกิดการไปศึกษาดูงานร่วมกันเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ครับ ครับ
วิธีการที่ขับเคลื่อนสิ่งที่ดีแล้วเนี่ยจะเคลื่อนสิ่งที่ดีต่อไปอย่างไรคะ
จริงๆแล้วเนี่ยส่วนนี้ก็คือว่าเราเลือกจากที่ได้รับรางวัลปปชในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตมา
ค่ะ
และมีความพร้อมในเรื่องของสถานศึกษาในท้องที่อย่างเช่น
ค่ะ
ราชภัฏหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับให้การช่วยเหลือแล้วก็ดำเนินการในสิ่งที่สร้างกิจกรรมร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
ความร่วมมือของแต่ละส่วนภาคส่วนต่างๆนั้นเนี่ยคือปัจจัยของความสำเร็จในโครงการนี้นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เงินเรื่องเล็กเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เงินไม่สำคัญสำคัญ
เงินเรื่องเล็กเลยเงินไม่
ค่ะ
คือใจมาก่อน
สำคัญใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ใจความร่วมมือซึ่งกันและ
ค่ะ
ครับ
กันนะคะแล้วก็การประสานสัมพันธ์ระหว่างกันนะคะพอเป็น
ครับ
ค่ะ
เพื่อนกันนะคะเป็นเพื่อนกันมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนี่ยเขาจะให้ต่างคนต่างให้ค่ะ
ครับ ครับ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ทำให้คนไทยเรามีคุณธรรมในเรื่องความอบอ้อมอารีมีความเมตตาต่อกันด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะและที่เวลาที่ลงไปพื้นที่เนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าพวกเราก็เป็นค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่นะคะ
ครับ
แต่ปรากฏว่าเราไปคบเด็กนะคะ
ครับ
เราบอกคบเด็กๆเนี่ยนะคะที่ว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยที่ยังอยู่ในวัยยังวัยหนุ่มมากวัยหนุ่มวัยสาวนะคะ
ครับ ครับ
แต่เราเห็นเนี่ยความกระตือรือร้นความเอาใจใส่ความจริงจัง
อืม ครับ
นะคะโดยเฉพาะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะ
ครับ
จะเป็นคนหนุ่มสาววัยหนุ่มสาวนะคะแต่ไฟแรง
ครับ ครับ
แล้วก็ทุ่มเทนะคะแล้วก็ไปสอนค่ะเอาวิชาการเนี่ยเข้าไปสอนในเรื่องของการที่จะเพิ่มศักยภาพ
ครับ ครับ
นะคะในเรื่องของการ ทำลงทุนต่างๆนะคะ
ธุรกิ
เรื่องธุรกิจ
จนะคะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ครับ
น่าเห็นใจนะคะท่านเพราะว่าการเรียนรู้ของชาวบ้านเนี่ยเขาไม่มีโอกาส
ครับ ครับ
แต่ว่าพอเราประสานงานกันแล้วเกิดความร่วมมือกันเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็จะเกิดการพัฒนาชาวบ้านที่สามารถจะผลิต สินค้าที่เป็นสินค้าพื้นเมืองพื้นบ้านของเขาเนี่ยนะคะ
ครับ
แต่ถ้าเขาไม่มีวิธีการจัดการทางการตลาด
ครับ
เขาก็ตายค่ะ
ครับ
แต่ว่ากระบวนการที่ทางศูนย์คุณธรรมเองเข้าไปร่วมคิดร่วมทำนะคะ
ครับ
แล้วก็วางแผนเนี่ยทำให้เราเนี่ยได้ช่วยชาวบ้านได้
อืม
และมีกระบวนการพัฒนาแล้วข้อที่สำคัญก็คือ เขาเกิดความเชื่อมั่นค่ะ
ครับ
แล้วยิ่งถ้าสมมุติว่า เชียงใหม่ก็ทำของเชียงใหม่นะโอ้เชียงใหม่ได้เห็นโอ้สุราษฎร์ก็ทำโอ้ภูเก็ตก็มีประมาณแบบนี้ค่ะท่านก็จะเกิดความเป็นเพื่อนกันแล้วก็
ครับ อืม ครับ
เกิดความมั่นใจในความดีว่าทำเถอะถ้าเราซื่อสัตย์สุจริตต่อลูกค้า
ครับ
เราไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
ครับ
นะคะและเราแบ่งปันกับคนที่ได้รับผลประโยชน์จากธุรกิจด้วยความเป็นธรรมให้กับสมาชิก นะ
อืม
อันนี้ล่ะค่ะท่านก็จะอยู่กันได้อย่างสันติสุขค่ะ
โดยสรุปก็เหมือนกับว่าเราไปจุดประกายความคิดให้เขา
ค่ะ
แล้วเราก็เสริมหนุนเขาให้เขามีความคิดที่
ค่ะ
ค่ะ
ดี
ค่ะ
แล้วก็มองแนะนำให้ในจุดอ่อนอย่างเช่นการตลาดที่เขาอาจจะพลาดไป
ค่ะ ค่ะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยนะคะพวกคนกลุ่มนี้เนี่ยนะคะเขามีพื้นฐานความดีในตัวของเขา
ค่ะ
ครับ
นะคะไอ้พื้นฐานความดีเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยฮะที่ได้พูดตั้งแต่ต้นว่าความดีเนี่ยนะคะคนดีเนี่ยมันเกิดจากเนื้อในของเขาเอง
ครับ ครับ
พอเราไปเห็นแล้วเราก็จะไปทำให้ รัศมีของความดีของเขาเนี่ยเปล่งออก
เสริมหนุนดึงเอาความแข็งความ
มาแล้วก็ขยายผล
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ดีของเขาออกมา
ไปขยาย
ค่ะ
ครับ
ผลไปที่อื่นๆด้วยนะคะแล้วมันก็เลยเป็นการรวมพลังแห่งความดี
ฮะ ครับ
รวมพลังคนดี
ครับ
ได้ผลมากๆเลยค่ะ
ซึ่งส่วนนี้เรื่องขององค์กรปกครองท้องถิ่นผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคงจะนึกภาพออกนะมาถึงจังหวัดนะครับจังหวัดจะขับเคลื่อนกันยังไงซึ่งขณะนี้มีจังหวัดต้นแบบที่พิษณุโลก
ค่ะ
ค่ะ
ท่านพาณิชย์ลงไป
ค่ะ
ดูแลเองอันนี้ลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือบังเอิญจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะคะเขาเป็นจังหวัดที่เขาได้รับรางวัลธรรมาภิบาลที่ดีภาครัฐเหมือนกันนะคะแล้วก็เขามีสถาบันภาคเอกชนคือสถาบันพัฒนาสี่แยกอินโดจีน
ครับ ครับ
ต้องเอ่ยนามนะคะท่านพลเอกดร.สิริทิวพันธ์นะคะตอนนี้ท่านไปเป็นคนพิษณุโลกเต็มตัวนี่นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ท่านก็ให้ความสำคัญมากนะคะ
ครับ
ในเรื่องของการเอาต้นทุนทางสังคมตั้งแต่นี่มีพระนเรศวรมีพระพุทธชินราชเนี่ยนะคะ
ครับ
มาหล่อหลอมจิตใจของคน
ครับ
พิษณุโลกนะคะแล้วเราก็จะเห็นได้ว่าเครือข่ายของเขาเนี่ยฮะ เป็นเครือข่ายที่มีความดีในตัวของเขาเองและเขาทำมานานแล้ว
ครับ
นะคะเขาเคยพูดบอกว่าเขาเคยทำความดีไม่มีความสุข
ครับ
แต่ณบัดนี้เนี่ยนะคะเวลาผ่านไปเนี่ย
อืม
10 ปี 20 ปีขณะนี้เนี่ยนะคะคำพูดเหล่านั้นหายหมดแล้ว
ทำดีแล้วมีความสุข
เขาจะทำดีและเขามีความสุข
ครับ
นะคะแล้วขยายผลความดีและผล